หลังจากที่ดู MSI จับมือกับ AMG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาเยี่ยมชมบูธ MSI กันนะครับ ว่ามีอะไรเปิดตัวใหม่ๆบ้างในงาน Computex ปีนี้ โอ้ย คนมันจะเยอะอะไรขนาดนี้ เดินมาถึงบูธนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะมานะครับ ก็หาอะไรให้มันขาวๆดูกันก่อนเลยนะครับ ก็มาพบกับเคสตัวนี้นะครับ เคสตัวนี้ก็จะเป็นเคสของ MSI นะครับ MAG Vampiric Project Zero นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าเจ้าตัว Project Zero เนี่ยมันก็คือการเก็บสายไฟไว้อยู่ข้างหลังของตัวเครื่องนะฮะ ก็เดินมาดูกันนะครับ โอ้ยสติกเกอร์ตรงนี้ทำไมมันเหลืองขนาดนี้ ก็มาดูด้านหน้ากันนะครับ บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็น B650 Project Zero เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวตุ๊กตานี่วางอยู่ รับรองว่าถ้าไม่ปิดเคสไว้หายแน่นอน ถัดมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเจอกับเจ้านี่เลยนะครับเจ้าตัว Spatium ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับระบายความร้อนของ M2 นะครับ ก็จะมีใน 2 รุ่นด้วยกัน เท่าที่เห็นตรงนี้ก็คือจะมี Spatium Passive Cooling กับเจ้าตัว Spatium Active Cooling นะครับ แบ่งออกมาเป็น Passive เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าไม่มีพัดลมนะครับ ส่วน Active เนี่ยก็จะมีพัดลมมาให้นะครับ มาดูหน้าตาใกล้ๆกันหลังจากที่ติดตั้งลงบนบอร์ดแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนแหละครับว่าด้วย PCI Express 5.0 เนี่ยมาพร้อมกับ speed ขนาดนี้แน่นอนครับว่าแลกมากับความร้อนที่สูงอย่างแน่นอน ถัดมานะครับก็จะพบกับ Gaming Gear นะครับก็อย่างแรกที่เห็นเลยชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีเปิดตัว 3 รุ่นด้วยกัน แล้วก็จะมีไมโครโฟนอีก 1 ตัว หูฟังอีก 4 ตัว และหลังจากนั้นนะครับก็จะมีเมาส์อีก 6 รุ่นด้วยกัน ตามมาด้วยจอยสติ๊กนะครับน่าจะเป็นแค่รุ่นเดียวแต่มี 2 สี ไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างที่ผมพูดมาไม่มีข้อมูลอะไรเหมือนกัน เพราะคนถ่ายไม่ได้บอกอะไรผมมาเลย มาถึงบูธนี้นะครับเขาก็จะจัดให้โชว์ดูว่าเมาส์ของเขาเนี่ยมันมีความเบาและมีความลื่นไหลขนาดไหนนะครับ ก็ต้องมีเกมให้เล่นด้วยนะครับ ตรงนี้ส่วนอีเจคนนี้นะครับทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ น่ะพูดอะไรมาฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยทำหน้างงอยู่นั่นน่ะมาถึงหน้าจอ gaming ที่ใหญ่เบอร์เลอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว MSI Project 491C นะครับ ก็ความ curve ของเขาจะอยู่ที่ 1800R นะครับ Resolution จะอยู่ที่ 5120 คูณ 1440 นะครับ ไม่รู้จะเรียกว่า 2K หรืออะไรดีนะครับ ก็ลองไปคิดกันเอา Refresh Rate นะครับ จะอยู่ที่ 240 Hz เป็นหน้าจอแบบ QD OLED นะครับ ขนาดจอก็อยู่ที่ 49 นิ้วนะครับ ความเร็ว Response Time อยู่ที่ 0.1 ms ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็มีไฟ RGB อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนพอร์ตเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีพอร์ตอะไรบ้างนะครับ มองไม่ทัน เดินมาหน่อยก็จะพบกับโน้ตบุ๊ก Prestige 16 Studio Evo นะครับ ก็ตัวนี้สเปคเขาก็ไม่ได้ระบุมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น Core i7 นะครับ แต่ว่า gen ไหนไม่ทราบนะฮะ หลักๆเลยก็จะเป็นตัวชิปของกราฟิกนะครับ ก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 นั่นเองนะครับ ส่วนหน้าจอก็เป็น 16 นิ้ว QHD 2560 x 1600 Ratio ที่ 16:10 นะครับ DCI P3 100% นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ body ที่เป็นแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอย ถัดไปนะครับก็จะพบกับโน้ตบุ๊กสำหรับไว้ใช้ทำงานสำนักงานนะครับ ตัวนี้ก็มาในชื่อรุ่นว่า Commercial 14H นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าโน้ตบุ๊กสำนักงานต้องมาพร้อมกับความปลอดภัย ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ Smart Card Reader ได้ หรือว่าจะใช้ NFC ได้นะครับ ก็เป็นออปชันเสริม การดีไซน์ก็ค่อนข้างเรียบหรูดูดีเลยนะครับ ทั้งด้านข้างด้านหลัง ถัดไปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Alpha 17 C7V นะครับ ก็เป็นแล็ปท็อป gaming นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 9 7945 HX นะครับ ก็มาพร้อมกับการ์ดจอที่เป็น RTX 4070 หน้าจอมีขนาด 17.3 นิ้ว QHD นะครับ 2560 x 1440 Refresh Rate อยู่ที่ 240 Hz DCI P3 100% มาพร้อมกับเทคโนโลยี Wi-Fi 7 นะครับ หรือว่า Wi-Fi 7 นั่นเอง ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นฟินระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมี USB HDMI RJ45 แล้วก็ DisplayPort ก็ดีไซน์ด้านหลังดูเรียบๆดีนะฮะ Body ก็ดูไม่แตกต่างอะไรจาก GE เท่าไหร่ ที่เพิ่มมาก็น่าจะเป็นตัวโลโก้นะครับ ที่เปลี่ยนไปเป็นนกหรืออะไรสักอย่าง ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ทางนี้ก็เป็นฝั่งทางซ้ายมือนะครับ อย่างที่เห็นเลยตรงนี้ก็จะมีช่องแรกเลยจะเป็นไฟสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ถัดไปที่ USB แล้วก็ตามมาด้วย USB Type C รูสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูหูฟัง 3.5 ตัวนี้เคลือบทองมาด้วย ส่วนทางขวามือนะครับ ก็จะมีแค่ USB 1 ช่องเท่านั้น ถัดมานะครับ เราก็จะเจอกับเจ้าตัว mini PC ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Pro DP10 13M นะครับ ก็ตัวนี้มีขนาดเล็กขนาดความจุของเขาอยู่ที่ 1.1 ลิตรเท่านั้น สามารถเมาส์แบบ VESA ได้นะครับ ไปติดหลังจออะไรอย่างนี้ก็ได้ มาพร้อมกับ Thunderbolt 4 นะครับ รองรับหน้าจอ 4 หน้าจอนะครับ สูงสุดที่ 8K CPU ตัวนี้จะเป็น Core i7 1360P RAM นะครับ สามารถใส่ได้ 2 ตัวเป็นแบบ SODIMM DDR4 3,200 MHz ส่วน M2 นะครับ สามารถใส่ได้ 2 ตัวเช่นกัน ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการใส่ Hard Disk หรือว่า SD นะครับ ที่เป็น 2.5 สามารถใส่ได้ 1 ช่อง Wi-Fi 6E AX 211 มาพร้อมกับพอร์ต LAN ที่เป็น 2.5G ด้วย ด้านหน้าของตัวเครื่องเท่าที่เห็นตรงนี้ก็จะมี USB 3 ช่อง แล้วก็ USB Type C 1 ช่อง ตามด้วยรูฟัง 3.5 อีก 1 ช่องนะครับ ทางด้านหน้า ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ สามารถเสียบเสาอากาศได้ แล้วก็ถัดไปด้วยช่อง HDMI DisplayPort แล้วก็ USB 2 ช่อง ตามมาด้วยช่อง Thunderbolt แล้วก็ตามด้วย VGA นะครับ RJ15 นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านล่างสุด แล้วก็ตามด้วยไฟ DC in ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานเยี่ยมชมบูธของ MSI ในงาน Computex ปีนี้นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆนะครับ อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ เนื่องจากคนถ่ายไม่ได้บอกอะไรผมเลยนะฮะสำหรับคนที่สนใจในสินค้าตัวไหนของทาง MSI นะครับ ก็รออีกหน่อยนะครับ อีกสักพักน่าจะขึ้นบนหน้าเว็บของเขาแล้ว หรือว่ารอติดตามที่เว็บ OverclockZone ของเราตรงนี้ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ